สบายดีทุกคน สบายดีตอนแลงๆ เด้อ มื้อนี้สิพาเลาะທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາเนาะทุกคน มาใส่กับดักหนู สาวปูก็ยังบ่เคยใส่จักเทื่อ ประสบการณ์แรกเนาะทุกคน บ่เคยหากินแนวนี้เนาะ เพราะว่าທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາຂອງเอื้อยดาวนี่ หนูค่อนข้างที่จะหลายเนาะทุกคนเนาะ มีแต่หนูพุก สาวปูเห็นแถวไฮ่นาหรือว่าคันนาคันคูนี่ จะมีอันควายหนูเต็มอยู่เนาะทุกคนเลย เป็นจั่งใด มารอเบิ่งมื้ออื่นพู้นแหละสิพาไปยามเนาะทุกคน มื้อนี้สิหาเลาะใส่ซะก่อน ค่ำลงแล้วนี่ ตะเว็นจนสิตกดินแหละ เอื้อยดาวพาไปหาเลาะใส่เนาะทุกคน เพิ่นเคยใส่หั้นนะ สาวปูบ่จักแนวใส่ดอก หาเลาะหยังอันนี้ฮะ
เลาะทางหนู
เลาะทางอีก
เลาะทางหนู
หาเลาะใส่บ่อนที่เหมาะสม
สบายดีทุกคน
เอ้า คือเจ๊เตาสีดมาแล้วบัดนี้
เจ๊เตาสีดไปฉีดยาเบี้ยผัก ฉีดยาเบี้ยผักแล้วก็เลาะใส่กับ
เตาสีดนี่คือสิบ่ได้ว่างเนาะ
อาชีพ อาชีพ
อาชีพ อยู่ไหน
ลองใส่ดิ
โอ้ ในนี่
เนาะ
เก่าหรือใหม่
จังว่าเด้
ข้อยว่าแต่เฮิงได้ห่วงเขานี่
นี่
แสดงว่าเจ้านี่เคยใส่หลายเทื่อแม่นบ่
โอ้ย ลูกสาวสวนเนาะ
ลูกสาวสวน
ใส่อยู่ดอกก็บ่เป็นปานใดดอก ก็ใส่มั่วซั่วไปเลย
กะถืกอยู่บ่เลย
ก็ถืกกะป้าสามมื้อจึงมายาม
<laughs> โอ้ย เจแม่นซาเนาะ สามมื้อจังมายาม เตาสีดเจ้านี่อองไว้อยู่บ่อนนี้ เจ้าบ่หนักบ่
ใส่เลย เเลย
โอ้ หมากบวบ หมากบวบ หมากบวบเพิ่นเลยสาวดาวนี่
ไป
เอามาใส่ออมหนูบ่เนาะ
แก่แล้ว
เออ ปงลงเฮ็ดหยังเด้เนาะบาดนี้ คิดว่าสิอองไว้ตลอดซะดอก เอา ให้เพิ่นใส่ก่อนเนาะ อาชีพเพิ่น เพิ่นว่า เพิ่นเคยใส่ อ้าว เหยื่อหล่นลงเลย เสียบคืนเลยเจ้า
อยู่กับป่ากับเขา บ้านนอกคอกนา เฮาก็ต้องหาแบบนี้แหละ ซื้อกินก็บ่มีเงินแล้วบัดนี้
ข้อยเสียบนี่สงสัยยังบ่มั่นเนาะ
มันแน่นๆ เด้
โอ้ ไม่มีเนาะ
เพื่อว่างเข้าไปบ่ให้มันเกะกะเกะกะ เพิ่นก็สิลั่นใส่มืออีกเด้บัดนี้
เป็นหยังคือผูกเสือกทางหางมัน
เห็นบ่ มัดไว้เด้ ก็มัดกลับ มันก็ดิ้นเด้วๆ มันก็ดึงไปเด้
โอ้ อย่ามันไปเลย
เพื่อ
อย่ามันพากลับไปบ่
แข็งดีเลยกลับ
ลั่นจังซั่นบ่ โอ้ ເປັນຕາຢ້ານຖືກມືແທ້ເນາະ.
ລະວັງເອົາເດີ.
ປ້າ ອັນຕະລາຍແທ້ເນາະ.
ໃສ່ບິນໆ ເຫັນບໍ່ນີ້
ໃສ່ບິນໆ ໂອ້ ໃສ່ລົດຍັດເຂົ້າໄປຕຶບ <laughs> ມືຂາດມາຈາກ
ມັນບໍ່ແມ່ນແນວເດ້.
ຮະ?
ຕ້ອງໃສ່ສີບິນໆໄວ້ເດ້ ຕໍ່ໜ້ອຍໜຶ່ງກະກັບໜ້ອຍໜຶ່ງກະສາມາດລັນໄດ້.
ໂອ້ ນີ້ໆ ໄດ໋ ຫວາດສຽວເດ້ສາວດາວເອີຍ. ປ້າໃຫ້ເພິ່ນວາງກ່ອນ.
ເຮັດທຸກຢ່າງ ແນວໃດຊິ
ກັ້ນໃຈນຳເຈົ້າຢູ່ໃນນີ້ ລຸ້ນເປັນລຸ້ນ.
ເຮັດໄປເລີຍ ເຮັດໄປທຸກຢ່າງເລີຍ. ໂອ້ຍ ວາງຊີ້ແຫຼະ ເຂົາກໍເຄີຍໃສ່ອາຊີບເຂົາແຄ່ນີ້.
ຂ້ອຍວາງຈັ່ງຊັ້ນບໍ່?
ວາງຊີ້ແຫຼະ.
ເອົາໄປເອົາມານີ້ຂ້ອຍຊິບໍ່ກ້າໃສ່ເລີຍເດ້ສາວດາວເອີຍ ຂ້ອຍຢ້ານມັນຖືກມື.
ເດ້
ຜູກໄວ້ຈັ່ງຊັ້ນບໍ່?
ຜູກໄວ້ເສຍ
ຍັງກັບເສຍ ຄັນຄົນມາລັກເດ້ຊະ ຮຽບຮ້ອຍ.
ກັບເສຍ ໄປຕໍ່ບາດນີ້ ໄປຕໍ່ເລີຍ.
ສອງຊ້າຍສອງຂວາຢູ່.
ນີ້ກໍເປັນຕາໃສ່ຢູ່ໄດ໋.
ຫາບ່ອນທຳເລໄດ້ແລ້ວ. ອ້າວ ໃສ່ກັບ
ແລ້ວກໍຄ່ອຍວາງລົງເດີ.
ຄ່ອຍວາງລົງບໍ່?
ຂ້ອຍບອກເຈົ້າ ເຈົ້າກໍໃຫ້ຂ້ອຍຕໍ່ອີກບໍ່?
ຂ້ອຍກໍບໍ່ກ້າໃສ່ແລ້ວ. <laughs> ຜູ້ສາວໃສ່ກັບໜູ
ແຂງຂະໜາດ.
ໄປຢືມຂອງນ້ອງ ອັນ ຂອງຫຼານຊາຍ. ໂຕນີ້ຄືຫາງ່າຍແທ້.
ບໍ່ງ່າຍແລ້ວ ມັນສຽບເລິກເດ້ ຊິມັນສຽບຕື້ນໆ ຈັ່ງຊີ້ເນາະ.
ໂອ້ ແນວນັ້ນຊະບໍ? ນີ້ໃສນີ້ ຈື່ໄວ້ເດີບ່ອນນີ້. ສະຫຼຸບແລ້ວ ສາວດາວເປັນຄົນໃສ່ທຸກຄົນເລີຍ ບໍ່ແມ່ນສາວປູ.
ກໍບໍ່ໝັ້ນໃຈຕົວເອງ ໃສ່ໝວກໄປເລີຍ.
ຂ້ອຍກໍຢ້ານມັນຖືກມືແດ່. ຈະໃສ່ຕະຫຼອດຫຼືວ່າດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ໃສ່ນີ້?
ດົນແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ ມີແຕ່ລູກຫຼານໃສ່. ສຽວໆ ຄືກັນເດ້ ໄປຮຸບເຈຫອບຄືກັນໄດ້ນີ້ກໍໄດ້.
ເຈຮຸບເຈຫອບ ຫັນໃຈນ້ອຍໃຈໃຫຍ່ບໍ່?
ລັນມື.
สบายดีตอนเช้าๆเด้อทุกคน ตอนนี้เราสิไปยามกับหนูที่ใส่แลงวานนี้เนาะ จักสิถืกบ่ถืกทุกคนเอ้ย สรุปแล้ววานนี้สาวปูเป็นคนเบิ่งเอื้อยดาวใส่ เอื้อยดาวเป็นคนใส่นะทุกคน สาวปูบ่หาญใส่ เพราะว่ามันเหล็กมันแข็งหั้นนะ เพื่อสิงัดออกได้ ก็เลยบ่หาญใส่ ย้านมันลั่นใส่มือเนาะ เฮายังบ่เคยใส่จักเทื่อหั้นนะทุกคนเอ้ย อากาศยามเช้าๆ เย็นๆ ทุกคน โอ้ย หนาวอีหลีเนาะ
สบายดีตอนเช้าๆ เด้อทุกคน
ลุ้นเป็นลุ้นนะ สิบอก
บ่มาน บ่มานเด้อ นี่คือเก่าอยู่
ลางแรก เฮ็ดแนวใดบัดนี้ อ้าว
แสดงว่าบ่มีหนูจ้ะ
มันออกแล้วมั้ง
คันมีมันก็บ่กินนะจ๊ะ ถือว่าบ่มานเนาะมื้อนี้
อย่าว่าฉันกว่า ยังมีอีกหลายหลา
ใส่กับก็บ่หมดหลังดอก เก็บมือไว้
เบิ่ง มื้อนี้ข้อยสิลองขุดก่อน มันสิเป็นไปได้บ่
เมื่อยเด้
เมื่อยบ่ ขุดแล้วก็โอ้นี่ได้ ได้บ่
หลุดค่ะ
หลุด
หนูหลุดตัวนี้
โอ้
ถือที่มันหลุดเลย
โอ้ เห็นแต่หลักฐาน จักว่ามันอยู่แถวนั้นบ่จัก
บ่แม่นหนูหลุดก็มีของกิน แต่มันแก่ขนาดนั้นเลย
อ่ะ ส่องคักๆ ส่องคัก
ๆ หลุดแล้ว ตัวนี้บ่ได้กินแล้วทุกคน
หลุดแล้ว คือว่าพลาดเนาะตัวนี้เนาะ
มีแต่เลือด
เบิ่งสิส่องหาฝั่งหม่องนี้ จักว่ามันบาดเจ็บแถวนี้เนาะ พี่ทางมันแถวนี้ ป้าสะดาเอ้ย
เออ ตัวนี้ก็ประมาณก็
โอ้
ประมาณตัวนั้นก็เลยบ่ได้
แนวนั้นเนาะ
ถือมือเลยจ้ะ
<laughs> ทางใดได้บ่อนข่อยใส่อันนี้บ่
บ่แม่นบนหันบ่
บ่อนหัน
บ่เจ้าอันนั่งแหละ
บ่อนมันหลุดนะบ่ โอ้ บ่อนมันหลุด
จักหลังสามหลัง อีกสี่หลังเนาะ
ใส่ตัวนี้ บ่มาน <laughs> ยังบ่ลั่นอยู่ เลย หากะมาน คันหนูกินนี่ <laughs> ดึงไปยังบ่ลั่นอยู่เนาะ
โอ้ย หนูกิน มันกินเหยื่อเบิด มันยังบ่ลั่น คล้ายๆ แบบคือเขาใส่ฮอยเก่าเขาบ่ ฮอยที่เขาใส่แล้ว
ย่านแม่นอยู่เนาะ ถืกบ่
บ่
โอ้
อันนั้นคือสิใหญ่เติบ ตัวมันถืกตัวเมื่อกี้
ตัวบ่อนข่อยใส่ฮะ
จังว่ามันกระหลุดไป เปลี่ยนถืกศพมันซื่อ
ถืกปากมันเนาะ มันเลยไป บ่มานอีก
นี่ก็บ่มาอีก
บ่มานอีกมันกะ
เอ้ย แสดงว่ามื้อนี้บ่มานหนูเลย
เบิ่งข่อยสิขุดเอาตอนเที่ยงนี่
คนถืกแต่ไม้เนาะ ไปกิน อันที่ถืกแล้วก็ว่าหลุดเนาะ
บ่อนข่อยใส่น้ำมันเนาะ นั่นแหละ นั่นแหละ มือใหม่ก็จะสิมาใส่ผู้เดียวลองเบิ่ง บ่หานมาติผู้เดียวก็ได้
บ่หานมา เอาบ่หานใส่ บ่หานหา
บ่หานหางยามมันถืกมือ
นี่แหละข่อยบ่อยากใส่ ใส่แล้วมันสิถืก ล้างสุดท้ายเด้อบัดนี้
เรียบร้อย ล้างสุดท้ายบ่ถืกทุกคนเลย
สรุปว่าถืกลังเดียว แต่ว่าเฮ็ดหนูหลุดไปนะทุกคน
ถืกบ่อนข่อยใส่เอ้ย
ถืกบ่อนสาวปูใส่ สงสัยสิเป็นหนูใหญ่เติบนะ จังว่าหลุดไปได้นะทุกคน
มีแต่เมือเนี่ย เมือจ้ำแจ่วเลย สงสัยเป็นย้อนหมากบวบนี่มันบ่มานเนาะ ว่าอยากไปเอาอ่อมใส่หนูนี่
เอาเบ็ดมาใส่
เบ็ดบ่